ผมดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าสีดําเนี่ยผมจะไม่โดนลุมไห้หรอไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมทําให้ดูพี่สีดําพี่โดนลุมอยู่ดีเจะไม่ดูเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูกล้าพี่ขอโทษว่ะแต่กล้าคงต้องไปว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณฟุ้งหลุดไม่อยากเป็นกล้าคุณฟุ้งหลุดคุณฟุ้งหลุดเข้ามากล้าเข้ามาเข้ามาคุณฟุ้งหลุดใครคิดกลัวคุณฟุ้งหลุดคุณฟุ้งหลุดคุณฟุ้งหลุดกล้าคุณฟุ้งหลุดไปแล้วฟุ้งหลุดไปแล้วเอา ทำไมวะไม่ม well, ีทางเรืองการฟุกไม่มีทางเร่กาคุณฟูไม่เตะแล้วไมถูกลอ่ะเตะแล้วเข้าห้องได้เหรอพี่เขาได้ปะไม่ไม่ได้เตไม่ได้เตะอะไรพูดอะไรเนี่ยกล่าวหาเลยนี่เขาได้มาเขย้เลอ้หนเล่เ่้เล้เล้ล่น้น่้เ่เ่้เ สีพลังมาสีน้ำตาลนี่ยังโหดคุณฟุกคุณฟุกอย่าลืมเปลี่ยนมันอเปลี่ยนดิสนะอย่าลืมเปลี่ยนดิสแต่ก็สวยดีโหนี่นี่แม่ยังทักเลยอ่ะสีลี้ว่ามันไม่ดีนี่นาะดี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 ด่าีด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 ดกดีดีดีเียีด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 ัดีเีื่อวดนด่ะวันนี้หลุดด้วยเหรอใช่ ฮัลโหลใช่ครับใช่ใช่ใช่ฮัลโหล